สิ่งสำคัญในการเล่นระยะประชิดมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
เติม ยู ซี คิดถึง Gas Top Up เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด Gas Top Up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง Gas Top Up ก็ได้มีโปรโมชั่น ยู ซี ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน training กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับการเล่นระยะประชิดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็หลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้เทคนิคแบบนี้นะครับก็ใครที่เล่นนานๆแล้วเนี่ยอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่รู้กันนั่นเองนะครับก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือการวางเป้ารอนั่นเองนะครับวางเป้ารอเป็นอย่างไรนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการวางเป้ารอเนี่ยวางอย่างไรทำอย่างไรนะครับผมมันมีข้อดีอย่างไรนั่นเองนะครับก็ผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับก็คือในการวางเป้ารอนะครับผมจะเล่นประมาณนี้ครับก็คือสมมติว่าผมเชิงกับศัตรูอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะวางเป้ารอประมาณนี้นะอ่าเนี่ยเห็นไหมสมมติว่าศัตรูเนี่ยหลบอยู่หลังกำแพงฝั่งนี้นะครับผมก็จะวางเป้ารออย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าเอาตัววัดเต็มตัวเลยนะครับผมก็จะวางประมาณนี้นะอ่ะนี่ เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับถ้าสมมติว่าศัตรูเนี่ยโผล่มาแล้วนะครับเราก็ยิงเลยนะครับก็ประมาณนี้อ่ะ นี่คือการวางเป้ารอนะครับก็คือเอาจริงๆเนี่ยก็คือเทคนิคนี้เนี่ยมันคือ basic basic พื้นฐานเลยก็ว่าได้นะครับที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องทำให้ได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พ่วงมากับการวางเป้ารอนะครับก็คือการวางเป้ารอให้มันนิ่งๆนะครับก็คือการวางเป้านิ่งๆนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเฮ้ยวางเป้ารอก็จริงวางบริเวณนี้แต่แบบเป้าตัวเองเนี่ยไม่เคยอยู่นิ่งเลยมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม คือแบบเป้าตัวเองจะสั่นมากหรือว่าส่ายแบบพร้อมที่จะส่ายตลอดเวลานะครับก็ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆไว้นะครับแล้วก็วางเป้าประมาณนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนด้วยนะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถบังคับให้ได้นะแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็วางเป้านิ่งๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่านี่ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ movement ตัวละครเนี่ยจะเร็วหรือว่าจะช้าก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะก็อันนี้เนี่ยอ่ามันจะเป็นในข้อถัดไปนั่นเองนะครับก็ให้วางให้เน้นที่เป้าเราเนี่ยวางนิ่งๆไว้ก่อนนะครับอ่านี่ ไม่ต้องขยับเยอะนะครับ นี่เห็นไหมคือเน้นอาศัยใช้ movement ตัวละครเราอะ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะการวางเป้ารอนะครับผมแล้วก็อันดับที่สามเลยเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับก็คือการเอ่อฝึกใช้ movement นั่นเองนะครับก็อันนี้เนี่ยจะเกี่ยวพันกับการตั้งค่าปุ่มเดินด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ในคลิปหน้านั่นเองนะครับผมก็ผมจะให้ทุกคนเนี่ยเอ่อฝึก movement เนี่ยคือฝึก movement ก็คือเวลาเราเดินเนี่ยหลายๆคนอาจจะเดินแบบงอกแงกอย่างเงี้ยเออหลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าอะไรเนี่ยก็จะเดินแบบงอกแงกแบบนี้ครับผมก็รู้สึกว่ามันแบบเอ้ยมันจะแบบ movement มันเสียนะครับสมมุติว่าบางคนเนี่ยเดินไปปาดเนี่ยเดินไปปาดเนี่ยเดินเดินไถหน้าไถหลังอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเห็นไหมสังเกตที่ปุ่มเดินผมได้ครับก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมก็จะแบบมันจะดูแบบไม่ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับเอ่อ movement ตัวละครของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอนั่นเองครับถ้าให้ผมแนะนำเลยเนี่ยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราจะเดินปาดซ้ายแบบนี้นะครับก็ให้ให้ทุกคนเนี่ยกระชากไปเลยนะครับทุกคนสังเกตที่ปุ่มเดินผมเป็นหลักนะครับอ่ะให้ทุกคนเนี่ยกระชากไปเลยนะครับอ่ะกระชากซ้ายดึงขวาดึงขวาอ่ะเนี่ยจะเป็นแบบแบบนี้ครับก็คือเอ่อใช้ปุ่มเดินเนี่ยเน้นกระชากเอานะครับอ่าเวลาใช้ปุ่มเดินเนี่ยก็เน้นกระชากเอานะครับอ่านี่ อันนี้ เห็นไหมก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของการฝึก movement ตัวละครนั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรยากนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันดับต่อไปนะครับผมก็คือชั้นเชิงนั่นเองครับอันนี้ก็โคตรสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับก็ก็หลายๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะฝึกยากสักนิดนึงนะครับเรื่องชั้นเชิงนะก็อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยนะครับก็คือผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถบอกให้ได้นะครับว่าเฮ้ยเจอคนแบบนี้เราต้องเชิงแบบนู้นเจอแบบนี้ต้องเชิงแบบนู้นเชิงแบบนี้ถึงจะชนะเขานะครับผมก็ไม่สามารถบอกให้ได้จริงๆนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยลองไปฝึกเองลองไปเจอกับตัวเองนะครับลองไปเล่นกับผู้เล่นอื่นบ่อยๆนะครับหรือว่าไปเดินยิงกับผู้เล่นอื่นบ่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้ชั้นเชิงของคนหลายๆคนนะครับก็จะสามารถเอามาปรับใช้กันได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของการให้ผมถ้าให้ผมแนะนำเลยเนี่ยในเรื่องของการฝึกนะครับก็ประมาณนี้เลยนะก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกแบบนี้ครับคือวางเป้าในจังหวะที่มันเร็วๆก็พอแล้วนะครับก็ชั้นเชิงเนี่ยเออชั้นเชิงเร็วแค่ไหนก็ถ้าวางเป้าไม่ตรงเนี่ยก็จะยากอยู่ดีนะก็คือวางเป้าวางเป้าให้ตรงในจังหวะที่เราเนี่ยเล่นเร็วๆก็พอนะครับสมมติว่าผมจะเล่นสองหน้าต่างนี้นะครับอ่ะผมจะเล่นสองหน้าต่างนี้ครับสมมติว่าจะมีศัตรูเนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับก็ประมาณนี้เลยนะผมก็จะวางเป้าแบบนี้อ่าแล้วก็หักไปขวาหักขวาหักซ้ายหักขวาอ่าเนี่ย อ่าประมาณนี้เลยนะครับยิงให้โดนนะเล่นจังหวะเร็วๆนะครับหรือไม่ก็เป็นนี้อ่าเนี่ยหลายคนเนี่ยจะลนนะครับ หลายคนเนี่ยชอบลนนะครับเวลาแบบเล่นจังหวะแบบนี้นะครับก็จะยิงกันไม่ค่อยจะโดนนะเป็นกันหลายคนมากนะครับอ่าแนะนำว่าให้ฝึกไว้นะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เทคนิคสุดท้ายเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมนั่นเองนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆต่างๆนานานะครับผมถ้ามันผิดหรือว่าอะไรเนี่ยก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนั้นจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ